ต่อไปท่านจักรพันธ์พรนิมิตครับเรียนท่านประธานสภาท่เการบท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติจักรพันธ์พรนิมิตจากกรุงเทพมาหานครพักพลังประชารัฐครับท่านประธานครับในส่วนของการรายงานของกองทุนเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนในวันนี้ผมก็มีประเด็น สองสามประเด็นที่อยากจะฝากไปทางท่านผู้บริหารกองทุนผ่านท่านประธานไปนะครับในส่วนของสถิติต่างๆงเพื่อนๆสมาชิกได้กล่าวกันไปค่อนข้างมากแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นจากรายงานสถานการณ์โลกด้านความปลอดภัยทางถนนที่จัดทาโดยองค์การอนามัยโลกนะครับหรือในส่วนของกระทรวงคมนาคมเองนะครับก็คือรายงานการวิเคราะห์สถานการณ์รอุบัติเหตุทางถนนของประเทศไทยซึ่ง จากรายงานต่างๆเราก็จะเห็นว่ามีสาเหตุที่เกิดทําให้เกิดอุบัติเหตุในท้องถนนที่ทําให้ประเทศไทยมีสถิติที่ไม่น่าภูมิใจเลยก็คือติดอันดับโลกหรือสูงที่สุดในอาเซียนอย่างที่ท่านเพื่อนสมาชิกหลายท่านได้กล่าวไปเมื่อสักครู่นะครับและในบรรดาสาเหตุต่างๆก็มีหลากหลายนะครับในรายงานที่ผมได้เอ,อ่ยถึงก็จะมีการพูดถึงไม่ว่าจะเป็นเรื่องของวินัยจราจรน,นะครับเรื่องของความปลอดภัย ของลักษณะของถนนหรือสถานที่ที่ยานพาหนะขับขีนะ่รวมทั้งเรื่องของสาเหตุเล็กๆที่เราอาจจะมองข้ามไปก็คือเรื่องของป้ายสัญญาณจราจรเส้นสเ,เส้นจราจรต่างๆบนถนนของประเทศไทยนะครับไม่ว่าจะเป็นเมืองหลวงอย่างเทพมหานครหรือในต่างจังหวัดก็ดีนะครับอย่างที่เพื่อนสมาชิกของผมเช่นท่านดรพัชรินทร์สัมสิริพงศ์จากเขตปทุมวันก็ได้เคยหารือในที่ประชุม แห่งนี้บ่อยๆในเรื่องของอเส้นแบ่งสัญญา,าสัญ,ญ,สญ,ญลักษณ์ต่างๆทางจราจรนะครับในกรุงเทพมหานครแม้จะเป็นเมืองหลวงเองท่านประธานครับสิ่งหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนก็คือว่าเมื่อเราพูดถึงสถิติหลายท่านพูดตัวเลขเป็นหมื่นเป็นแสนที่เป็นสถิติข้อมูลที่อยู่ในารายงานสถานการณ์ต่างๆแต่จริงๆแล้ว ถ้าเราดูให้ใกล้ตัวมากกว่านั้นนะครับผมขออนุญ,ญาตท่านประธานจะมีเฟซบุ๊กของท่านนายแพทย์แท้จริงสิริพาณิชนะครับท่านประธานเชื่อไหมครับว่าท่านทำสรุปเป็นรายวันนะฮะและลักษณะของของการรายงานของท่านเนี่ยเหมือนกับที่เราดูรายงานโควิดของสอบคทุกวันนะฮะอย่างเช่นที่ผมกดดูตอนนี้นะครับวันที่17มิถุนายนก็คือเมื่อวานนะ ท่านรายงานไว้เลยครับว่ามีผู้เสียชีวิตจากอุบัติเหตุบนท้องถนนของเมืองไทยเนี่ย41คนยอดสะสมเดือนนี้6 4 1คนยอดสะสมตั้งแต่ต้นปี6,354คนและเปรียบเทียบกับช่วงเวลาเดียวกันของปีที่แล้วต่ำกว่านิดหน่อยคือ6,759คนอันนี้ก็เป็นตัวอย่างของผ้าเอกชนที่ท่านได้สละเวลาของท่านในการที่ทำให้สังคมไทยได้ตระหนักถึง ความอันตรายของการใช้รถใช้ถนนในบ้านเมืองของเราท่านประธานครับผมเองอยากจะพูดถึงเรื่องที่คนหลายคนอาจจะไม่ได้ให้ความสำคัญมากนักนะครับแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยผมคิดว่าเรื่องของการใช้รถใช้ถนนในเมืองไทยเนี่ยมีอะไรที่แปลกประหลาดกว่าหลายๆที่ในโลกนี้ถ้าท่านประธานจะสังเกต มีนักวิชาการบางท่านถึงกับระบุเลยว่าว่าตราบใดที่คนข้ามถนนในเมืองไทยยัยงต้องยกมือไหว้คนขับรถทุกครั้งที่จะต้องข้ามทางมาลาย,ยหรือสามารถข้ามทางมาลายได้อย่างปลอดภัยเพราะว่ารู้สึกว่าคนขับรถเ,เขาใจดีที่เขาหยุดรถให้เราตราบนั้นเนี่ยบ้านเมืองเราก็ไม่เจริญนะบ้านเมืองเราไม่เป็นประชาธิปไตยแน่นะครับถ้าเราไม่เคารพสิทธิ คนที่เดินถนนถ้าท่านประธานสังเกตในกรุงเทพมหานครซึ่งเป็นเมืองหลวงของประเทศไทยเนี่ยผมไม่ได้นับจํานวนนะฮะผมกาลังหาข้อมูลอยู่ต้องขออภัยที่ไม่สามารถหาได้ทันเรามีสะพานลอยสําหรับคนข้ามเนี่ยเยอะมากเลยนะครับท่านประธานสะพานลอยแต่ละแห่งเนี่ยสอบถามทังกรุงเทพมหานครเนี่ยใช้งบประมาณไม่ต่ํากว่า3-5ล้านบาทตอนหนึ่งสะพานนี่เราพูดถึงถนนที่ลักษณะ แค่สี่เลนหรือ6กเลนนฮะซึ่งจริงแล้วไม่มีความจําเป็นจะต้องทําสะพานลอยเลยยิ่งเมื่อเมืองไทยเข้าสู่สังคมที่เป็นสังคมผู้สูงอายุเรามีผู้พิการผู้ที่ต้องใช้ล้อรถเข็นต่างๆมากขึ้นสะพานลอยก็ดูจะเป็นวัตถุที่แปลกปลอมในการใช้รถใช้ถนนสําหรับคนเดินเท้าแต่การออกแบบเมืองในอดีตคํานึงถึงผู้ใช้รถ มากกว่าผู้เดินเท้าซึ่งอันนี้ผมคิดว่าคงจะเปลี่ยนไปได้แล้วนะครับผมสนับสนุนท่านสมาชิกผู้ทรงเกียรติที่อภิปรายไปก่อนหน้านะครับท่านนี้ก่อนจำนงขออภัยต้องเอ่ยนามท่านนะครับท่านพูดถึงข้อจํากัดของกองทุนในเรื่องการใช้เงินไปนในการดลนรงเพื่อปลูกฝังหรือปลูกค่านิยมต่างๆที่เกิดขึ้นที่จะทําให้เกิดขึ้นในการใช้รถใช้หนอนที่ถูกต้องในบ้านเมืององเราผมเห็นด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าตราบใดอย่างที่ผมเรียนให้ทราบว่าเรายัางไม่สามารถที่จะเคารพสิทธิ์ในการใช้รถใช้ถนนโดยเฉพาะการเคารพสิทธิ์ของผู้เดินเท้าเนี่ยมันก็ไม่มีทางที่ไม่ว่าเราจะทําโครงการของเราไปให้มากขนาดไหนมันก็ไม่มีประโยชน์เพราะว่าความอันตรายที่เกิดขึ้นต่อชีวิตและทรัพย์สินอย่างที่ท่านสมาชิกท่านดออรอิสระเมื่อสักครู่ขอภายเอ่ยนามนะครับท่านได้ยกตัวอย่างว่าบุคคล ระดับโลกต้องมาทิ้งชีวิตไว้ที่ถนนในเมืองไทยผมเองก็มีประสบการณ์คนในครอบครัวก็ต้องกลายเป็นผู้พิการเพราะถูกรถชนในขณะที่ขี่จักรยานนะครับแล้วก็เชื่อว่าในห้องประชุมแห่งนี้ก็จะมีหลายท่านที่มีประสบการณ์ตรงหรือใกล้เคียงกับตัวเองใกล้ชิดกับตัวเองที่ทําให้ชีวิตของคนที่เรารักต้องเปลี่ยนไปดังนั้นผมคึงอยากจะฝาก ผ่านท่านประธานไปยังผู้บริหารกองทุนซึ่งจริงๆแล้วต้องขออภัยท่านประธานว่าก็อาจจะไม่ได้ตรงประเด็นในเรื่องการรับทราบงบการเงินท่านเท่าไหร่นะครับต้องขอยอมรับแต่เพียงแต่ว่าเนื่องจากทุกท่านที่เป็นผู้บริหารกองทุนแห่งนี้เป็นผู้ที่มีหน้าที่เกี่ยวข้องโดยตรงในการบริหารจัดการความปลอดภัยในท้องถนนของพี่น้องประชาชนผมอยากถือโอกาสผ่านท่านประธานไปยังท่านผู้บริหารกองทุนว่าประเด็นเหล่านี้ท่านช่วยดู ว่าถ้าหากสามารถทําให้กองทุนของเราใช้งบประมาณเพื่อสร้างเสริมความปลอดภัยโดยเฉพาะเรื่องของทางมาลายให้เกิดขึ้นจริงๆในเมืองไทยนะครับยกตัวอย่างง่ายๆขอเวลาสักนิดนะครับท่านประธานทําไมเราไม่สามารถบอกได้ครับว่ารถราชการของเมืองไทยทุกกระทรวงทะบวงกรมจะหยุดให้คนข้ามทางมาลายเมื่อมีคนจะข้ามลถราชการทั้งรถราชการรถที่เราจัดซื้อจัดจ้างรถที่เราเช่า เราทําได้ครับแค่ลดราชการในส่วนราชการทาผมเชื่อว่าบริษัททางร้านต่างๆเขายินดีทาตามเราต้องสร้างสิ่งเหล่านี้ให้เกิดขึ้นให้ได้นะครับไม่เช่นนั้นเราก็จะต้องมานั่งนําเงินพวกนี้ไปสนับสนุนอุบัติเหตุที่มันเกิดขึ้นทั้งๆที่เราควรจะป้องกันมันซะก่อนบขอบคุณท่านประธานครับครับขอบคุณนะครับจักรพันธ์